ฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณจะต้องใช้ก็คือ Keyword Planner จะกดกันเป็นไหมเนี่ยอ่ะลองดูนะ ลองดูนะ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้วิเคราะห์ว่าฝรั่งเรียกสินค้าของเราว่าอะไร เอาไว้วิเคราะห์ว่าฝรั่งเรียกสินค้าของเราว่าอะไร แล้วก็ข้อที่หนึ่งคือวิเคราะห์ว่าฝรั่งเรียกสินค้าเราว่าอะไร ว่าลูกค้าเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกค้าคนไทยเนี่ยเรียกสินค้าเราว่าอะไร ข้อสองคือแล้วไอ้สินค้าที่เราจะขายเนี่ยมีคนค้นหาเดือนละกี่ครั้งสำคัญมากนะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าสินค้าเราเรียกว่าอะไร เจ๊งก่อนเลย อย่างเช่นเราขายไผ่กวนอิม รู้จักไหม ไม่รู้จัก ไม่อาจารย์ขายของแปลกจัง เอ้าไม่แปลกผมจะมีตังค์เหรอ เราขายของเราไปจะไปขายซูกัสเหมือนชาวบ้านเขาเราก็เจ๊งสิใช่ไหม เราก็ต้องขายของที่เราคิดว่า เอ้ยเนี่ยเจ๊งใช่ไหม ถ้าถ้าเกิดเราไม่รู้ชื่อจากเจ๊งก็จะเปลี่ยนเป็นเจ๊งอ่าฉะนั้นชื่อหมายความว่าก็ต้องรู้ว่าฝรั่งเขากดคำว่าอะไรเข้ามาเขาถึงเจอคำว่าไผ่กวนอิม ถูกป่ะ คุณจะไปพิมพ์คำว่า P A I ไผ่แล้วก็กวนอิมไม่ได้นะ งานนี้ก็งานงอกอ่ะ ถูกไหม คือคุณนึกภาพนะ ฟาร์มไผ่กวนอิม ขายไผ่กวนอิม พิมพ์คำว่า P A I ไผ่ G U A N Y I M ไผ่กวนอิม ใช่ไหม ถูกไหมปุ๊บ ไผ่กวนอิมขายไม่ได้ เขาบอกทันทีเลย ไผ่กวนอิมขายไม่ได้ ผมขายในอาลีบาบาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครเจอผมเลย ผมนึกในใจคงจะมีคนเจอนะ เข้าใจหรือยังฮะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ เห็นไหมว่าสินค้าเราอาจจะไม่ต้องดีที่สุดในโลก แค่เราเข้าใจว่ามันทำการตลาดยังไง แค่นั้นก็จบ นี่คือเครื่องมือในการในการใช้ดูว่าลูกค้ากดคำว่าคำคำเนี้ยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะก่อนนะ ออกก่อนออกก่อนจะได้เห็นภาพพร้อมๆกัน ไม่รู้เข้าไม่รู้กลับบ้านไปแล้วจะกดเป็นหรือเปล่านะ แต่พยายามหน่อยละกันนะ คือกดเป็นคือจะเข้าจะเข้าไปในหน้านี้เจอหรือเปล่าเนี่ยนะ ก็แรกเข้า Google ก่อน อ่านี่ง่ายนี่ง่ายอ่าอันนี้ไม่มีปัญหาเลย ข้อที่สองพิมพ์คำว่า Keyword Planner ก็ไม่มีก็ไม่น่ามีปัญหาอีก เพราะว่าคำว่า Keyword Planner มันอยู่ในสไลด์อยู่แล้ว ถูกไหมนะไม่ถูกไหมอยู่ในสไลด์เนาะอยู่ในสไลด์ เออสไลด์ผมโอ้อ่าใช่ใช่ใช่อยู่ในสไลด์อยู่แล้ว พิมพ์คำว่า Keyword Planner เห็นไหม Keyword Planner อย่าพิมพ์ผิดนะ แล้วก็กดนี่เลยเว็บแรก เว็บแรก ไม่ต้องไปกดเว็บที่สองเว็บที่สามนะขอนะ ทุกอย่างที่กดทาง Google ให้กดเว็บแรกนะ กดปั๊บ มันจะเข้าไปหน้านี้ มันจะเข้าไปหน้านี้ เห็นไหมเข้าไปหน้านี้ ให้กดที่ซ้ายบน นี่เห็นไหมซูมสักตัวเบลเลอร์เลยเอาใหม่เดี๋ยวซูมใหม่ตอนแรกมีอยู่นี้ใช่ไหมซ้ายบนคือคือเห็นเมาส์ผมไหมตรงนี้นะ เออแม่เครื่องนี้ไม่มีปิ๊งปิ๊งกดยากนะ นี่ก็ไม่เห็นอยู่ดีแหละ <laughs> โอเคนะนะซ้ายบนนะ ตรงคำว่า Google โฆษณานะ กดเลยปึ๊บ เขาจะให้ใส่ อีเมลกับ password ต้องมี Gmail ถ้าไม่มี Gmail ใช้ไม่ได้ Gmail คืออะไร ก็คือ Gmail เออไม่รู้จะอธิบายยังไง Gmail คือ Google อีเมลอ่ะ Google Account อ่ะเขาเรียก Gmail G M A I L บอกบังคับลูกทำลูกสมัคร Gmail ให้ป๊าจบง่ายสุดนะไม่มีลูกคนไหนทำ Gmail ไม่เป็นนะสมัคร Gmail ให้เรียบร้อยสมัคร Gmail ให้เรียบร้อยนะเออมีนะฮะที่ไม่มี Gmail เนี่ยเป็นเรื่องปกติของชีวิตเลยนะฮะคือก็ไม่รู้จะมีไปทำไมถูกไหมถ้าเกิดว่ามีอ่ะมีเข้าไปเลยมีก็เข้าไปเลยกดเข้าไปปั๊บกดเข้าไปปั๊บนะกดเข้าไปปั๊บจะเป็นอย่างนี้โหลดละโหลดละปื๊ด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 จะเป็นหน้านี้เลยโอ้อาจารย์ดูท่าจะใช้งานยากนะเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยเลยหาคำว่าเครื่องมือ เครื่องมือเห็นคำว่าเครื่องมือไหมอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นคำว่าเครื่องมือไหมเดี๋ยวนะนี่นี่เครื่องมือเห็นไหมเห็นไหมตรงเมาส์ผมจิ้มเนี่ยเห็นไหมเครื่องมือเครื่องมือนี่เครื่องมือเครื่องมือ เห็นเครื่องมือใช่ไหมเห็นเครื่องมือนะ จิ้มลงไปเลยไม่ต้องไปกลัวมันปึ๊บ มันจะมีคำว่าเครื่องมือวางแผนคำหลักเครื่องมือวางแผนคำหลัก เอ๊ะผมไม่ทำสไลด์มาแล้วเนี่ย ประมาทไปหน่อยจริงๆผมต้องทำสไลด์มาให้ผมผมลืมผมไม่ได้ทำสไลด์มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะพยายามเข้าไม่ได้ส่งอีเมลไปถามนะเครื่องมือวางแผนคำหลักถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ tool สมมติว่าเอ่ออินเทอร์เน็ตเอ้ยของ Windows ใครเป็นภาษาอังกฤษนะเข้า Tool แล้วก็เข้า Keyword Planner โอเคไหม Tool แล้วก็ Keyword Planner นะปึ๊บเครื่องมือวางแผนคำหลักเข้าไปปั๊บ เป็นอย่างนี้เลยมันจะเข้ามาเป็นหน้านี้เลยปึ๊บนี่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  กดอันแรกเลยนี่นี่นี่ค้นหาแนวคิดคำหลักและแนวคิดกลุ่มโฆษณา เริ่มยากไม่ไม่ไม่ยากจบละจบละความยากจะจบแค่นี้ละก็ก็ว่าง่ายๆมีอะไรให้กดอันแรกไว้ก่อนอะ กดปั๊บนี่นี่นี่เขาจะให้เรากรอกละให้เรากรอกละอ่ะเริ่มใช้เริ่มใช้ละเริ่มใช้ละ อันนี้เป็นเครื่องมือในการดูว่าว่า ว่าคนต่างประเทศอ่ะกดคำว่าคำคำคำนี้ที่เราจะขายของไปอ่ะกดกี่ครั้งสมมติเอ่อไผ่กวนอิมอาจจะยากไปนิดนึงเอาเป็นว่าเราส่งเราขายเสื้อผ้าไปต่างประเทศแล้วกันดีไหมง่ายง่ายดีไหมเอาอะไรดีเอาชุดเดรสละกันเอาชุดเดรสละกันคือเสื้อชุดเดรสก็คือชุดชุดกระโปรงยาวๆนะชุดเดรสละกันมันง่ายดีนะเดรสนะผมก็พิมพ์คำว่าเดรสเข้าไปพิมพ์เข้าช่องแรกก็พอช่องอื่นไม่ต้องกดเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติเราจะเจาะตลาดประเทศไหนล่ะอ่ะผมโฟกัสไว้ที่ตลาดประเทศมาเลเซีย ผมโฟกัสไว้ไว้ที่ตลาดมาเลเซียคือ เงื่อนไขของสัมมนารอบนี้ก็คือจะเจาะตลาด AEC ฉะนั้นเนี่ยผมโฟกัสว่าผมจะเอาตลาดมาเลเซียแล้วกันผมจะเอาละประเทศมาเลเซียภาษาอังกฤษ ภาษาตรงนี้ตอนแรกมันจะมีภาษาไทยมาด้วยให้ลบภาษาไทยออกให้เหลือแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเพราะคนมาเลเซียไม่พูดไทย โอเคไหม เข้าใจตรงกันนะคนมาเลเซียไม่ได้พูดไทยฉะนั้นไม่ต้องใส่ภาษาไทยเราจะเจาะตลาดประเทศมาเลเซียเราก็ใส่ ภาษาอังกฤษภาษาเดียว โอเคไหมฮะภาษาอังกฤษภาษาเดียวซึ่งแนะนำว่าทุกประเทศที่เราจะเจาะให้ใส่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวอย่าไปใส่ภาษาอื่นเหตุผลเพราะภาษาอื่นยังไงเราก็อ่านไม่ออก ฉะนั้นเราติ๊กต่างไว้เลยว่าถ้าเราจะเจาะประเทศลาวสมมติลาว ถ้าใครอ่านอังกฤษไม่ออกก็ไม่ต้องซื้อของเรา ให้ติ๊กต่างอย่างนี้ไปเลยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปเขียนว่าภาษาลาวมีไหมมี แต่สุดท้ายเราก็ขายของไม่ได้อยู่ดีเวลาเขาสมมติถ้าเขาคุยมาคุณเข้าใจก็อีกเรื่องแต่ผมไม่เข้าใจอ่ะฉะนั้นผมเอาอังกฤษไว้ก่อนแล้วกันนะเอาง่ายๆภาษาพื้นฐานเอาเป็นอังกฤษไว้ก่อนประเทศอะไรก็เปลี่ยนตามที่คุณต้องการเสร็จแล้วกดเลย กดปั๊บ มันจะมีมันจะบอกมาเลยว่ามันจะบอกมาเลยว่าดูนะ ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้ยากนิดนึงนะมันจะมีสองส่วนก็คือหนึ่งแนวคิดกลุ่มโฆษณาแนวคิดกลุ่มโฆษณาอันนี้ไม่เอาเอาอันนี้แนวคิดคำหลัก หลายคนเริ่มส่ายหัวละเยอะเยอะเกินละเยอะเกินละจังนิดนึงนะแนวคิดคำหลักตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนะแนวคิดคำหลักต้องเลือกที่แนวคิดคำหลักนะแนวคิดคำหลักปั๊บ แนวคิดคำหลักปั๊บ มันจะขึ้นมาละว่าคน มาเลเซียประเทศมาเลเซียทั้งประเทศเนี่ย เวลา พิมพ์ชุดเดทจะพิมพ์คำว่าอะไรบ้าง จะพิมพ์คำว่าอะไรบ้างเราก็จะเห็นดังนี้เลยฮะ พิมพ์คำว่า Dress Up Game เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ครั้งคือครับ
อาจารย์ความต่างระหว่างแนวคิดกลุ่มโฆษณากับแนวคิดหลักคือยังไงคะ
ความต่างระหว่างแนวคิดกลุ่มโฆษณา กับแนวคิดคำหลักแนวคิดกลุ่มโฆษณาเขาจะกลับเขาจะจับกลุ่มโฆษณาที่มีความหมายคล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกันอย่างเช่นเวลาเราขายเสื้อผ้าแนวคิดกลุ่มโฆษณาก็จะเป็นขายส่งเสื้อผ้าอยู่กลุ่มเดียวกันเสื้อผ้ามือสองอยู่กลุ่มเดียวกัน
อ๋อ
อาจจะเป็นเสื้อผ้าประตูน้ำมือสองเสื้อผ้าจตุจักรมือสองเสื้อผ้าญี่ปุ่นมือสองเสื้อผ้านำเข้ามือสองอยู่กลุ่มเดียวกัน
อืม
เสื้อผ้าแฟชั่นอยู่กลุ่มเดียวกันเสื้อผ้าเกาหลีอยู่กลุ่มเดียวกันเสื้อผ้าญี่ปุ่นอยู่กลุ่มเดียวกันฉะนั้นกลุ่มมันจะเยอะมาก เวลาเราตรวจจะตรวจยากแต่ถ้าเป็นแนวคิดคำหลัก
อืม อ๋อ
มันจะเอาคำทั้งหมดเลยอ่ะ มารวมกันแต่มันจะเรียงจากมากไปหาน้อย ทำให้เราสามารถรู้ได้เลยว่าคำอะไรที่มีคนค้นหาเยอะที่สุดฉะนั้นถ้ายังเป็นมือมือสมัครเล่นอยู่ยังไม่ได้เก่งด้านนี้แบบสุดๆให้ใช้แนวคิดคำหลัก จะง่ายกว่า เออใครเบอร์ไปแล้วก็พยายามตามแล้วกันเนาะนะค่อยๆไปใจเย็นๆนะปึ๊บ Dress Up Game เห็นไหมอย่างเงี้ยเรารู้ละคนกดคำว่า Dress Up Game เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คนต่อเดือน แปลว่าเอ่อ Dress Up Game นี่เราไม่เอาอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ขายเกม เราไม่ได้ขายเกมมันหมายความว่าเกมแต่งตัวอ่ามันก็ประมาณอารมณ์เกมแต่งตัวเมืองไทยอ่ะแต่ของมาเลเซียก็ก็เกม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 แต่งตัวเหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษเราต้องเอาอะไรที่มันตรงกับเรา Ralph Lauren เอ่อของคุณเป็นผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาเหมือน Ralph Lauren หรือเปล่าดีไซน์เหมือนเปล่าถ้าไม่เหมือนก็คำนี้ไม่ควรใช้แต่ถ้าดีไซน์เหมือนหน้าตาเหมือนเอ่อเนื้อผ้าเหมือนอะไรเหมือนเงี้ยก็สามารถที่จะใช้ได้แต่จะผิดกฎหมายเรื่อง trademark หรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ วาย แปด Dress Up อันนี้อาจจะเป็นยี่ห้อเขา Wedding Dress เห็นไหมแสดงว่าเราก็จะได้ไอเดียมาไอเดียหนึ่งละชุดเดรสที่ขายดีที่สุดใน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 มาเลเซีย มันคือชุดแต่งงาน มันคือชุดแต่งงานแต่ถ้าคุณไปกดในสิงคโปร์มันอาจจะกลายเป็น Maxi Dress ซึ่งหมายความว่าเป็นชุดเอ่อชุดเดินชายหาดเคยเห็นเดรสประตูน้ำเอาไว้เดินชายหาดไหมเป็นเดรสหลากสีอะยาวๆพลิ้วๆอะอ่าถ้าไปขายพวกอเมริกาตัวนั้นจะดังมาก แปลว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่า ถ้าผมเอา wedding dress ไปทำตลาดอเมริกาผมอาจจะเจ๊งก็ได้ใช่ไหมถูกครับเพราะแต่ละประเทศฮิตเดรสในคนละแบบกัน
อืม
อเมริกาอาจจะฮิต maxi dress แต่ถ้าคุณเอา maxi dress มาขายในมาเลเซียคุณก็เจ๊งทันทีเพราะคนมาเลเซียไม่ชอบ maxi dress ไม่ชอบอ่าคนอเมริกาอาจจะฮิต summer dress ใช่ไหมแต่ว่าคนมาเลเซียอาจจะไม่ใส่เลยที่เป็น summer dress นึกนึกภาพออกไหมฉะนั้นถามว่าอาจารย์รู้ได้ยังไงเครื่องมือตัวนี้เป็นตัวบอกแค่คุณพิมพ์คำว่าเดรสเข้าไปคำเดียวคุณจะรู้เลยว่าประเทศที่เราเจาะตลาดเดรสแบบไหนขายดีที่สุด แปลว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าก่อนที่เราจะทำตลาดเข้าไปว่าถ้าเราทำมาเลเซียเราต้องขาย wedding dress เหรออาจารย์ต้องขาย Ralph Lauren เหรออาจารย์ถูกครับ เพราะมันจะขายดีเชื่อถือได้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รู้ได้ไงอาจารย์ว่ามันจะขายดีเรารู้เลยว่า wedding dress เนี่ยจะมีคนกดเข้าคำว่า wedding dress นะอันนี้คือกดเข้า Google นะกดเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า wedding dress เนี่ยเดือนละ หกพันหกร้อย คนหรือตกเฉลี่ยวันละประมาณสองร้อยยี่สิบคน วันละประมาณสองร้อยยี่สิบคนเราสามารถที่จะตีเฉลี่ยได้เลยว่าในสองร้อยยี่สิบคนเนี่ยน่าจะได้ออเดอร์สักประมาณเอ่อ วันละออเดอร์นะคือทุกครั้งที่มีคนดูสองร้อยคนเนี่ยเราจะขายได้ไหมเราต้องคิดเองอันนี้ต้องคิดเองแต่ในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันเราก็ไม่ใช่ว่าเราก็ตั้งชื่อสินค้าว่า wedding dress แล้วจบเราก็อาจจะตั้งชื่อว่า Ralph Lauren Wedding Dress ก็ได้ คือทั้งที่จริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวเลยนะ แต่ถ้าเราขายชุดแต่งงานอยู่แล้ว เราก็สามารถเขียนอย่างนี้ได้นะฮะ หรือคำว่าออนไลน์เราก็เพิ่มเข้าไปก็ได้ เป็น online wedding Ralph Lauren dress อะไรก็ว่ากันไป เริ่มยาวแล้วเห็นไหมเห็นไหม maxi dress อ่า maxi dress โผล่ละ maxi dress โผล่ละก็จะกลายเป็น maxi wedding dress Ralph Lauren ออนไลน์อะไรเงี้ยนะ เริ่มเริ่มยาวเห็นไหมแต่อันนี้คือข้อมูลที่เชื่อถือได้มากที่สุด เชื่อถือได้มากที่สุดเอ๊ะแต่แต่ถ้าเราไม่ได้ขายชุดแต่งงาน wedding dress เราไม่ควรใช้นะ โอเคป่ะแต่ถ้าเราขายเนี่ยมันก็ควรใช่ไหมแต่อย่างน้อยเรารู้แล้วเนี่ยว่าว่าว่าโอ้ นี่เนี่ยอย่างเมืองไทยเนี่ยเราไปบอกว่าชุด prom เนี่ยไม่มีใครเข้าใจนะ เราไปบอกว่าขายอะไรดีขายชุด prom ชุด prom คืออะไรเพราะเมืองไทยไม่มีงาน prom แต่เมืองนอกเขามี เมืองนอกเขามีคำว่า prom เนี่ยเป็นคำที่ยอดนิยมมากในต่างประเทศคำว่า prom นะงาน prom นะฉะนั้นเวลาเราจะเรารู้เลยว่าเวลาเราจะขายชุดเดทไปเนี่ยเราต้องมีคำว่า prom กำกับเสมอ ว่าชุดเดทชุดนี้ออกงาน prom ได้
อืม
เริ่มเริ่มเห็นภาพไหมจากตอนแรกที่เราไม่มีไอเดียเลยว่าเฮ้ย สินค้าเราอ่ะควรจะเรียกว่าอะไร ตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มค่อยๆออกมาทีละคำละอ๋อ มันต้องเรียกว่าอย่างนี้เพราะถ้าเราไปตั้งเองอย่างเช่นแบบ
พิเศษของชุดออก
ไปตั้งเองซีซัวตั้งแบบเฮ้ยตัวชอบอ่ะตัวจะเอาคำเนี้ยเจ๊งนะ ครับเชิญฮะ
ชุดงาน prom นี่มีลักษณะพิเศษยังไงบ้างครับ
อันไหนนะครับ
ชุดที่ออกงาน prom นะครับ
เออจริงๆมันก็ชุดชุดชุดไปงานธรรมดานี่แหละฮะ แต่ว่างาน prom มันคืองานที่นักศึกษาเรียนจบแล้วก็จะใส่ไปเหมือนมันก็เหมือนกับแบบจบปริญญาตรีอะไรอย่างเงี้ยจบการศึกษานะฮะแล้วก็ใส่ไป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 งาน
นักศึกษา
dance งานอะไรอย่างนี้แหละคือจริงๆชุดอ่ะมันก็ชุดชุดชุดประตูน้ำแหละฮะชุดชุดแบบชุดใส่ไปงานอ่ะเอองานค็อกทงค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเมืองนอกเขาจะแยกไงฮะจะเป็น evening dress ใช่ไหมฮะชุดออกงานตอนบ่ายใช่ไหมฮะเอ่อจะเป็นเอ่อเดทมันเยอะมากเมืองนอกนะ evening dress long dress black dress white dress เมืองนอกจะไม่ใส่สีอื่นจะใส่แค่ black กับ white รู้ได้ไงการกดสิครับ กดปุ๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นมาว่า black dress นิยมมากที่สุดก็กรุณาอย่าไปขายสีเหลือง นึกภาพออกไหมถ้ามันบอกแล้วสีดำขายดีก็กรุณาขายสีดำถ้ามันบอกแล้วว่า long dress ขายดีก็กรุณาใส่ก็กรุณาขายเดทที่มันเป็นเป็นเดทยาวอย่าไปขายเป็น short dress แล้วมันจะมีอีกอย่างเช่นถ้าเราขายเดทที่มันเป็นเดทคนอ้วนใช่ไหมฮะอย่าไปเรียกมันว่า fat dress fat dress ก็คือเดทคนอ้วนอย่าไปเรียกอย่างนั้นเพราะเมืองนอกเขาเรียกว่า plus size dress เขาเรียกว่า plus size dress อาจารย์รู้ได้ไงก็ก็ก็กดสิฮะ กดคำว่าเดทปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยว่า plus size dress ถ้าเวลาเราเจาะไปอเมริกาอังกฤษก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่ง แสดงว่าเราจะเจาะประเทศไหนเราต้องรู้ใช่ไหมฮะว่าศัพท์ประเทศนั้นเขาเรียกว่าอะไรถูกต้อง ถ้าออกเป็นสิงคโปร์ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนหมดเลย จะเป็นอีกชุดหนึ่งเลยอาจ Maxi Dress อาจจะไม่มีอาจจะเปลี่ยนเป็น Summer Dress เห็นไหมนี่คือเครื่องมือที่เชื่อถือได้มากที่สุดเวลาเราจะเจาะตลาดประเทศไหนก็ตาม มีคำถามป่ะครับ ครับเชิญฮะ
คำว่าต่ำกับสูงนะครับ
อะไรนะครับ
การแข่งขันนะครับ
การแข่งขัน เออ การแข่งขันต่ำกับสูงเนี่ย อันนี้เป็นส่วนของ Google AdWords เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เป็นส่วนของ Google AdWords ไม่เกี่ยวกับอันนี้ ไม่เกี่ยวกันนะ คือเครื่องมือตัวนี้มันเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ของ Google AdWords ฮะนะฮะ ไม่ไม่เกี่ยวกัน อ้าวเชิญฮะมีคำถามอีกไหมฮะ
การนี้แรกๆอยาก
โอเค ผมไปต่อนะ สมมติ keyword เราได้แล้วนะ เรามี keyword ในใจแล้วว่าเราจะใช้คำว่าอะไรนะ เรามี keyword ในใจแล้วว่าเราจะใช้คำว่าอะไร ต่อจากนั้นเนี่ย เราจะเริ่มเปิดเว็บไซต์ละ เว็บไซต์ที่แนะนำที่จะแนะนำให้เปิดเนี่ย ก็จะมีอย่างเงี้ยเทพช็อปนะฮะ เทพช็อปนี่คือคือฟรีฟรี ก็คือไปปั๊บกลับบ้านปุ๊บกดเข้าเว็บเทพช็อป ดอท คอม เออ มันเทพยังไงอาจารย์ L ก็คือสระ A N ก็คือทอทหาร
ไปก็แต่งตัวไปขึ้นกอง
W
W เออ อ่านเป็นพอพานตลอดเวลา
ผ่าน
W ก็เป็นพอพาน ก็เทพช็อปนะ ฟรีใช้งานง่าย ลองไปเปิดใช้ดูก่อนนะ ลองไปเปิดใช้ดูก่อนนะ อาจจะไม่ได้สอนวิธีการเปิดขนาดนั้น แต่ว่า เออมันง่ายอ่ะ ง่าย หรือถ้าจะแบบเสียตังค์ก็ใช้ Ready Planet ก็ได้นะ Ready Planet ก็ได้แบบเสียตังค์เหมือนเหมือนเหมือนกัน อาจจะต่างกันเล็กน้อยครับ เชิญฮะ
ไม่ขอบควรลงทะเบียนเพื่อให้ความน่าเชื่อถือไหมคะ
เอ่อเทพช็อปไม่ลงทะเบียนน่าเชื่อถือไหม คือจริงๆจริงๆเทพช็อปเนี่ย คือจริงๆเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนต่างชาติมันเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกอยู่แล้วนะ ฉะนั้นเขาคงอ่านคำว่าลงทะเบียนไม่ออก แต่ปัญหามันมีหนักกว่านั้นก็คือว่าเวลาเขาเห็นภาษาไทยเขาจะเผ่นหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นเป็นเป็นคำถามหนึ่งเป็นคำถามหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นคำถามใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเทพช็อปสามารถเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้จะดีมาก ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่านะ ว่าเขามีแบบ English menu หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะนะแต่ Ready Planet น่าจะมี Ready Planet ถ้าจำไม่ผิดจะมีนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทรงยศมาตอนบ่ายเดี๋ยวผมถามแกก่อนนะฮะซึ่งซึ่งน่าจะมีแต่ผมไม่เคยลอง รู้สึกจะได้รู้สึกจะได้ แต่เทพช็อปต้องกลับไปดูก่อนว่ามี English menu หรือเปล่า ถ้าไม่มีถ้าไม่มีไม่มีให้ไปใช้เว็บนี้ ไม่มีให้ไปใช้เว็บที่ชื่อว่าเอ่อ ucourse ดอท คอม กับ Jimdo นะเว็บไหนก็ได้ ถ้าไม่มี English menu นะ ให้ใช้อันนี้เพราะอันนี้เป็นของฝรั่งนะนี่เป็นของฝรั่งแต่ฟรีเหมือนกันนะ uCourse ได้ Jimdo ได้ แล้วก็ Weebly ได้ Weebly ได้ได้ได้นะฮะสามเว็บนี้นะฮะเมืองนอกได้นะเมืองนอกได้นะภาษาอังกฤษได้ ฟรีไม่เสียตังค์นะนะฮะอันนี้ได้หมด
เป็นจะเป็นของประเทศไหนอะคะ
อ๋อของอเมริกาฮะของอเมริกา คือคือตอนแรกผมมองว่าถ้าเราจะทำตลาดอาเซียนเทพช็อปก็น่าจะเอาอยู่ นะเพราะว่ามันมันก็ใกล้ๆกันนะฮะแต่ถ้าเกิดจะเอาอินเตอร์เลยก็ก็ต้องอันนี้นะฮะอันนี้คืออินเตอร์เลยนะฮะอ่าไปต่อนะฮะไปต่อเห็นไหมฮะข้อดีของเว็บพวกสำเร็จรูปพวกเทพช็อป Weebly Jimdo YouCourse ที่ผมให้จดเมื่อกี้นะเหมือนกันก็คือใช้งานฟรีนะแล้วก็ก็ขายได้เลยนะเริ่มขายได้เลยนะฮะก็มีข้อเสียเมื่อกี้ก็คืออาจจะทำตามใจเราไม่ได้หมดก็คืออาจจะให้มีซูเปอร์แมนบินไปบินมาไม่ได้นะก็ก็ต้องขอโทษด้วยถ้าใครอยากได้ซูเปอร์แมนแต่ถ้าไม่ได้อยากได้บินไปบินมาเราก็ใช้เว็บพวกนี้ก็พอแล้วคือบางคนทำเว็บอะอยากให้มันแบบดีไซน์ตามใจฉันนะเอออันนี้มันไม่ได้นะแต่มันก็เหมาะสำหรับขายของนะนะเป็นผมผมใช้อันนี้แหละง่ายดีนะอันที่สองก็คือ advance เลยจ้างเขาเขียน WordPress WordPress มา Joomla Magento เลยอันนี้ก็ดีแต่เสียเวลาสร้างนะแต่สร้างไม่ยากประมาณสองอาทิตย์ก็เสร็จนะแต่ผมไม่แนะนำเสียเวลาอันที่สามนี่หนักเลยจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนอันนี้นี่รอเป็นเดือนแพงด้วยแล้วก็ไม่ดีด้วยไม่ดีคือมันไม่เหมาะกับการทำ ecommerce นะโอเคคราวนี้หัวข้อสุดท้ายการตลาดออนไลน์บน AEC นะถ้าจะทำการตลาดออนไลน์ไป AEC ทำยังไงบ้างหนึ่งก็คือ Alibaba ตามที่สอนนะสองก็คือ Classify Marketing สามก็คือ Facebook Marketing และสี่ก็คือ Google AdWords อ่ะไปทีละตัวเลยนะไม่ไม่พูดถึง Alibaba แล้วนะเพราะ Alibaba พูดไปแล้วนะปึ๊บ Classify อ่ะเดี๋ยวนะมาที่ Google AdWords ก่อน อันนี้คือกลับบ้านห้านาทีรู้เรื่อง คือนาทีนี้เราไม่มีเวลาละถูกไหมไม่มีเวลาละแบบเฮ้ยฉันไม่มีเวลาแล้วว่ะฉันอยากรู้ว่าสินค้าฉันแบบมันจะมีลูกค้าใน AEC มาซื้อหรือเปล่าทำได้เหรออาจารย์ห้านาทีรู้เรื่องทำได้คือคือคือห้านาทีเสร็จแต่แต่คงไม่รู้เรื่องคงต้องรอหลายวันนะสองสามวันผมคิดว่าคุณน่าจะรอได้นะ วิธีคือ เอาไปโฆษณาบน Google เลยเอาไปโฆษณาบน Google เลยเวลาเราเข้า Google จะเห็นคำว่าโฆษณาใช่ไหมอยู่ข้างบนกับอยู่ทางขวาใช่ไหมอันนี้คือเหมือนกันสมมติเราทำเว็บเสร็จแล้วเราทำเว็บเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ ให้มันโฆษณาลง Google เลย ให้โฆษณาลง Google เลยคือว่าง่ายๆเอาเอาเว็บของฉันน่ะไปโฆษณาบน Google หน่อยได้ไหมเขาเรียก Google AdWords เขาเรียก Google AdWords นะฮะซึ่งเราจะแต่ว่าก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะบอกผมทำแล้วจารย์ไม่ work ผมก็ต้องถามกลับกันว่าแล้วไอ้คำที่คุณทำอ่ะคุณทำคำว่าอะไร คุณทำคำว่าเอ่อสมมตินะคุณทำคำว่าไผ่กวนอิมหรือเปล่า หรือคุณใช้คุณใช้คำที่คำว่า Lucky Bamboo คือฟังดีๆนะฟังดีๆฟังดีๆ ถ้าคุณพิมพ์คำว่าไผ่กวนอิมแล้วใช้ Google AdWords คุณจะเจ๊งทันที เหตุผลมันไม่มีใคร search คำว่าไผ่กวนอิมถูกถูกไหมถูกไหมเรารู้จักอยู่คนเดียวคนมาคนคนมาเลเซียไม่รู้จักถูกถูกไหมแต่ถ้าคุณพิมพ์คำว่า Lucky Bamboo ซึ่งคนมาเลเซียเรียกไผ่กวนอิมว่า Lucky Bamboo นะจะมีคน search ทันทีสมมติเดือนละ ห้าพัน คนสมมุตินะเดือนละ ห้าพัน คนแสดงว่าคุณรู้ละลูกค้ามีเดือนละ ห้าพัน คนคุณก็ใช้ Google AdWords เนี่ยระบุไปเลยว่าถ้ามีใครพิมพ์คำว่า Lucky Bamboo ให้เจอเว็บไซต์ของฉันให้เจอเว็บไซต์ของฉันซึ่งหมายความว่าใครที่พิมพ์คำว่า Lucky Bamboo ก็ตามโฆษณาของคุณเนี่ยจะไปขึ้นอยู่บนบนเลยจะไปขึ้นอยู่บนบนเลยโอกาสที่เขาจะหาคุณเจอก็ง่ายแล้วคุณก็มั่นใจเลยว่า keyword ของคุณน่ะถูกแน่นอนเพราะอะไรเพราะ Google AdWords บอกว่ามีคนค้นหาอยู่แล้วหกอ่า ห้าพัน คนต่อเดือนตอนนี้คุณจะได้เปรียบกว่าตอนอดีตเพราะอดีตคุณอาจจะใช้ Google AdWords ไปแล้วมันไม่ work ไม่ work เพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้ว่าสินค้าของคุณเรียกว่าอะไรแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วถูกไหมเพราะคุณใช้ Keyword Planner ไปแล้วถูกไหมคุณก็เอาคำใน Keyword Planner นั่นแหละไปโฆษณาใน Google AdWords วิธีการใช้ Google AdWords ทำยังไงครับก็อันนี้อาจจะต้องไปไปไปอันนี้ต้องให้ลูกทำแล้วล่ะอันนี้ยากเกินไปไม่ให้ลูกทำก็ไปกดเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าวิธีใช้ Google AdWords นะต้องต้องอย่างนั้นแล้วล่ะอันนี้คือโฆษณาผ่าน Google AdWords คือคืออันเนี้ยต้องใช้เงินนะถ้าไม่ใช้เงินให้ใช้ Alibaba โอเคไหมไม่ใช้เงินให้ใช้ Alibaba แต่ถ้าถ้าเราใช้เงินใช้ Google AdWords เออของคุณแพมฮะคราวหน้าถ้าเป็นสัมมนาผมแนะนำว่าสัมมนารอบหน้าจะเป็น Google AdWords นะฮะ <laughs> ถ้าเป็นสัมมนาผมคิดว่านะผมคิดว่าผมแนะนำว่าอย่างนั้นเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมัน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 ต่อมันต่อมันต่อไปไม่ค่อยได้อะหมายถึงว่าคือคือมันมันขาดช่วงนิดนึงเพราะว่าเพราะว่ามันยากเกินกว่าที่จะอธิบายภายในห้านาทีเข้าใจเข้าใจผมนะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากสอนนะเพราะว่าเราก็อยากสอนเราเสียเวลามาแล้วเนาะเราก็อยากแบบเฮ้ยยังไงคุณต้องได้แต่คือผมอธิบายไปคิดว่าต้องนอนที่นี่นะฉะนั้นเอาเป็นเอ่อหกเดือนข้างหน้าเราอาจจะเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งเป็น Google AdWords สรุปก็คือเจอกันทั้งชีวิตค่อยๆทีละท่อนทีละท่อนเลี้ยงกันไปเรื่อยๆพอ Google AdWords มาคราวหน้าเออคราวหน้าคงเป็น Facebook นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะมาเป็นทีละท่อนนะนะนะอาเชิญครับเมื่อกี้เหมือนมีคำถาม
เอ่อไอ้ Google AdWords นะครับคือผมมีใช้บริการอยู่แต่ว่าผ่านตัวแทนเราสามารถทำเองได้ด้วยตัวเอง
ได้
ได้ไม่ต้องไปผ่านตัวแทน
นี่ไงเดี๋ยวคุณทรง คุณทรงยศมาตอนบ่าย
อ๋อ
ใช่ไหมเจ้าของ Lady Planet คุณทรงยศครับผมอยากเจาะตลาดประเทศมาเลเซียคุณทรงยศบอกขอ keyword หน่อยครับคุณส่ง keyword เลยเอาคำนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบทำเลยครับจบอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือไม่ต้องทำเอง แต่ถ้าทำเองก็คือกลับไปกด Google แล้วพิมพ์คำว่าวิธีการใช้ Google AdWords ใช่ไหม หรือว่าจะเอาแบบ ไม่ต้องทำเองแล้วไม่ต้องเสียตังค์ก็อาจจะรอที่กรมกรมนี้แหละนะนั่งรอที่กรมนี่แหละนะสักหกเดือนเราอาจจะเจอกันใหม่กับหัวข้อวิธีการวิธีการทำการตลาดใช้เงินทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีอาจจะมีสักวันนะเรายังไม่รู้ไงต้องรอกรมเขาอนุมัติก่อนนะฮะซึ่งซึ่งก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าเกิดจากปัจจุบันเลยใช่ไหมกลับบ้าน search เองเลย research เองเลยไม่ยากเกินความสามารถถ้าอายุไม่เกินห้าสิบ ถ้าอายุเกินห้าสิบต้องใช้คอมบ่อยๆก็ไม่ยากเหมือนกัน ถ้าอายุห้าสิบแล้วลูกยังสาวๆก็ไม่ยากเหมือนกันหรือลูกหนุ่มๆก็ได้นะนะไม่ยากไม่ยากทำเป็นทุกคนถ้าเขาจะทำให้ ต้องพูดคำนี้นะฉะนั้นบังคับเลยอาจารย์บอกอย่างนี้ถ้าเรามีปัญหาลูกไม่ยอมทำโทรมาหาให้ผมคุยให้ไม่รู้ช่วยอะไรได้นะเออแต่พยายามจะคุยให้แล้วกันนะเฮ้ยมันไปเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งก็นี่คือ Google AdWords แต่ถ้าเกิดว่า จ่ายตังค์ก็ได้นะเดือนนึงสองสามพันจ่ายจ่ายไปนะก็คุณทรงยศครับผมอยากใช้อยากทำ Google AdWords นะเอ้ยแต่ผมผมกับเขาไม่รู้จักกันมาก่อนนะผมต้องบอกก่อนนะนี่ผมนินทาถึงเขาหลายรอบแล้วนะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะคือผมเป็นลูกค้าเขาเฉยๆผมเปิดเว็บไซต์กับเขาผมก็รู้สึกว่าเออเขามี Google AdWords ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้หมายถึงแต่ถ้าใครใช้ของคนอื่นอยู่แล้วก็บอกบอกเจ้าเดิมที่เราใช้นั่นแหละใช่ไหมเฮ้ยพี่ผม จะ go online ไป international ว่าง่ายๆแปลเป็นไทยผมจะลุยมาเลเซียเอา keyword ไปวันนี้ผมมี keyword ในใจละยี่สิบคำพี่ลุยเลยนะอะไรอย่างนั้นแต่ใช้เงินนะใช้เงินนะฉะนั้นเนี่ยทำเว็บให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลุยมีคำถามไหมฮะ AdWords AdWords นะ AdWords นะนะอ่ะไปต่อ คราวนี้ เอาแบบลูกทุ่ง เอาแบบลูกทุ่งไม่มีตังค์อาจารย์ แต่อยากจะขายของ อยากขายของไปเอ๊ะมีเว็บอะไรอันนี้สิงคโปร์อยากจะขายของไปสิงคโปร์อาจารย์แต่ไม่มีตังค์เพิ่งเรียนจบหรือ มีตังค์แต่ ขอดูก่อนแล้วกันขอแบบมั่นใจก่อนว่าขายได้แล้วเดี๋ยวค่อยทุ่มอ่าอย่างนี้ก็ได้นะมีตังค์แต่เดี๋ยวค่อยทุ่มนะปึ๊บ อยากแบบบ้านๆเลยอาจารย์ขายปั๊บได้ปุ๊บเลยอ่ะมีวิธีไหมมี เขาเรียก classify marketing นะ classify marketing ก็คือนี่เลยกำทีเขาเรียกกำทีคือเขาเรียก classify marketing วิธีการหาเว็บ classify marketing ในต่างประเทศให้พิมพ์คำนี้ให้พิมพ์คำนี้นะพิมพ์คำว่า free classify ad แล้วตามด้วยชื่อประเทศ แล้วตามด้วยชื่อประเทศนะฮะ แล้วตามด้วยชื่อประเทศ สิงคโปร์อ่าเห็นไหม หลายคนเคยมาเรียนคลาสที่แล้ว อาจารย์ส่งออกนำเข้าไม่เหมือนกันเลยนะโอ้โห คนละเรื่อง คนละแบบคนละโลกนะคนละโลกนำเข้าเห็นไหมขายในประเทศมีแต่ความเฮฮาบ้าๆบอๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นส่งออกปุ๊บตึงเครียด มันนี่อย่างเดียวนะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์คำนี้เลย Free Classify Ad ตามด้วยชื่อประเทศปุ๊บมันเราก็จะได้เว็บประมาณอย่างเงี้ยกำที่มาปุ๊บนะ ถ้าใครเคยโพสต์ขายของในประเทศไทยมาก่อนไทย Second Hand พันทิปมาร์เก็ต โอ แอล เอ็กซ์ จะรู้ว่าของขายได้ จะรู้ว่าของขายได้ฉะนั้น ถ้าอยากขายของในต่างประเทศใช้วิธีเดียวกันครับเข้าสิงคโปร์ปุ๊บแต่ต้องอ่านอังกฤษออกนะโพสต์เลย ถ้าโพสต์ไม่เป็นใช้ลูกโพสต์ เหมือนเดิม สุดท้ายฉันต้องมีลูกใช่ไหมถูกครับต้องมีลูกฮะเออบางคนบอกยังไม่มีแฟนมีลูกเลยได้ไหมอันนั้นก็เกินไปถ้าอย่างนั้นแสดงว่าทำเองได้แล้วล่ะอายุยังไม่เยอะนะไม่ใช่จะไปใช้ลูกชาวบ้านเขาก็ไม่ได้นะนะฉะนั้นโอเคนะใช้ลูกไปนะเพราะว่าเราทำเองอาจจะแบบเอ้ยกดอะไรอะไรยังไงนะลูกเรียนมาเสียค่าเทอมมาเยอะบังคับซะนะทำเป็นทำเป็นนะก็ให้เขากดเข้าไปแล้วเขาก็จะโพสต์ขายของเป็นคือคือเดี๋ยวนะในห้องนี้ใครเคยโพสต์ขายของผ่านพวกพันทิปมาร์เก็ตสนุกคลาสสิฟาย โอ แอล เอ็กซ์ หรือว่าไทยเซคันด์แฮนด์บ้างยกมือหน่อยฮะ นั่นแหละ วิธีเดียวกันเลยแต่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแค่นั้นเองไอ้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเองถ้าอ่านอังกฤษไม่ออกอ่านอังกฤษไม่ออกนะโอ้โหมีอ่านอังกฤษไม่ออกด้วยอาจารย์เยอะสมมติแบบเราเป็นประเภทแบบอยากแบบใช้ภาษาไทยอย่างเดียวอะภาษาอังกฤษเราไม่อยากใช้นะอ่ะดูนะถ้าไม่อยากใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมแป๊บนึงนะฮะกำที เอส จี เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่นะสมมติเราจะโพสที่เว็บนี้นะอ่านี่นี่กำทีอ่ะกำทีปุ๊บนะให้เข้าไปที่ตัวนี้เลยครับถ้าอ่านอังกฤษไม่ออกนะเข้าไปที่นี่ Google Translate อ่า Google Translate เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้แปลแบบง่ายๆให้หลายคนอาจจะเคยใช้อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าวิธีที่ผมสอนไม่น่าใช้เป็นดูดีๆนะ Google Translate นะหลายคนบอกนี่มาเรียน AEC จริงป่ะเนี่ยอาจารย์เอ้ยอันนี้เจาะทั้งโลก